สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ หายไป หลายวันเลย <laughs> เกือบ เกือบสองอาทิตย์นะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้เลย กับ งานรับสมัคร วี เจ นะครับ เหมือนเดิมขอแปะไว้วันนี้ขอแปะสั้นๆแล้วกันวันนี้ เราจะเอาแต่ยอดขายของ Shutterstock ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ ผมทิ้งไปหลายวันนะครับ แต่ตอนนี้มีกำลังใจกลับมาทำ มากขึ้นนะครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ผมได้พินโค้ดจาก YouTube มาแล้วนะครับ ก็เลย ก็เลยเปิดรับรายได้ก็คือว่ายืนยันทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมรับเงินแล้วนะก็เลยกลับมาทำแล้วก็จะพยายามทำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ ก็วันนี้เราเอาเฉพาะชัตเตอร์ก่อนนะ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะ เดี๋ยวมาดูน่าเบื่อนะครับ โอเค ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนนี้ต้องบอกว่ายอดเงียบนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลายปีแล้ว ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าชาวต่างชาติเขาก็เริ่มแบบ พักผ่อนเริ่มเที่ยวเริ่มเป็นวันหยุดแล้วนะครับ โอเค ไปเลยวันที่ สิบสาม นะครับ วันจันทร์มีห้าโหลดนะครับ <coughs> ก็มีภาพ background เทาดำที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ตอนนี้ทะลุไป สี่ร้อยสามสิบเก้า โหลดนะครับ ยอดรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เหรียญนะครับ ภาพต่อมาเป็นน้ำส้มนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ วันนี้อาจจะรีบสรุปหน่อยนะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โหลดนะครับ ยอดรวม สี่สิบจุดแปดเก้า เหรียญนะครับ ถือว่ามาเร็วเหมือนกัน ภาพต่อมาภาพ background เทาดำนะครับ เป็นภาพเดียวกับภาพที่ข้างบนนะครับ ภาพเดียวกันแต่คนละราคานะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หลายคนจะสงสัยว่า อ้าว ทำไมเขาไม่รวมเป็นเลขสอง บางอันรวมเป็นเลขสอง ถ้าขายซ้อนกันในวันเดียว บางอันทำไมแยก ซื้อน่าจะเป็นแบบเอาเข้าใจง่ายๆ คือซื้อคนละประเภทกันนะครับ อุ้ย กดผิด กดเลยไป อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ภาพต่อมานะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ เป็น background blur ทั่วไปนะครับ เอาเข้า Photoshop แล้วก็ทำให้มันเบลอ แล้วก็ดัดนิดดัดหน่อยนะครับ เพิ่งถ่าย สอง สิงหา สองพันยี่สิบสาม ก็มีโหลดแรกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหรียญ ภาพต่อมา background pink gold นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อ่า อันนี้ก็ สองร้อยสิบเอ็ด โหลดแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่ายอดหลักร้อยนี่ถือว่าขายดีละในพอร์ตของผมนะ ยอดรวมก็ หกสิบสามจุดสองหนึ่ง เหรียญนะครับ อ่า วันที่ สิบสี่ เร็วมาก วันอังคารนะครับ มี เจ็ด โหลด ก็มี background pink gold เมื่อกี้เลย ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับ ขายดี ขายดี แล้วก็ภาพน้ำส้มภาพเดิมอีกแล้ว อ่า เห็นไหมว่าภาพน้ำส้มมันเขียนว่า สอง โหลด อันนี้น่าจะเป็นโหลดประเภทเดียวกันนะ รวมแล้ว สอง โหลด ศูนย์จุดสองหนึ่ง เหรียญนะครับ ขายได้ สอง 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 ครั้งในภาพเดียวในวันเดียวกันนะครับ ภาพ background สีเหลือง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด วันนี้ถ้าพูดเร็วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็น background อันนี้ก็ไม่ได้ขายนานแล้วนะ เพิ่งกลับมาขายได้ช่วงนี้แหละ ก็ หกสิบแปด โหลดนะครับ ยอดรวม สิบสามจุดสี่แปด เหรียญ ภาพต่อมาเห็นไหมครับว่า สาม โหลดเลยนะ วันที่ สิบสี่ ผมมี สาม โหลดกับภาพน้ำส้มนะครับ เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะคนละราคากัน มันก็เลยเอามาแยกกัน อันนี้ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็เป็นภาพน้ำส้มนะ ภาพต่อมา อันนี้ก็ขายได้ทุกวัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็คือ background เทาดำที่ขายดีที่สุดนะครับ ภาพต่อมาภาพน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ภาพน้ำสีส้มนะครับ ภาพน้ำที่ใส่สีผสมอาหารนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่มเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนปีนี้ ก็มี สอง โหลดนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ เหรียญ เดือนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะถึง ร้อยโหลดหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยได้ส่งงานด้วย เหมือนยอดจะตก แต่จะตั้งใจกลับมาส่งแล้วครับ พอตั้งใจนี่ไม่ ไม่ว่างทุกที โอเค วันต่อมาวันพุธนะครับ วันพุธมี สาม โหลดนะครับ เป็นภาพเทียนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เป็นภาพเทียนเก่าๆ ภาพเทียนนี้จะบอกถ่ายหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเพิ่มสักทีนะครับ ภาพเทียนนี้เป็นภาพที่ผมชอบมากที่สุดเลย แต่มันเพิ่งขายได้โหลดแรกเพิ่มตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เอง แล้วก็ภาพน้ำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็อันนี้ก็มีฉาก ไม่แน่ใจว่าฟิวเจอร์บอร์ดสีดำหรือเปล่านะตอนนั้นนะ แล้วก็เอา เอาเบาะเก้าอี้มาตั้งนะครับ เก้าอี้เป็นนวมๆ แล้วก็แก้ว แล้วก็เทน้ำใส่ใช้แฟลชนะครับ ก็มีโหลดแรกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จริงๆภาพนี้ถ่ายหลายเซต เซต เซตเดียว เอ้ย ถ่ายหลายรูป หนึ่งเซต รูปอื่นขายได้แล้วนะครับ ภาพต่อมา ภาพ background เทาดำ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ที่ขายดีที่สุด อันนี้ก็ขายได้ทุกวัน โอเค แล้วก็วันที่ สิบหก เป็นวันพฤหัสนะครับ มีสี่โหลด เป็นโฮโลแกรม ศูนย์จุดหนึ่งหก หนึ่งหก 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 นะครับ ไม่หนึ่งหกนะ ลิ้น ลิ้นเปี้ยครับ ช่วงนี้ลิ้นเปี้ย ไม่ค่อยได้นอน ก็เป็นโฮโลแกรมแนว environment สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ผมก็ทำมืออย่างนี้ แล้วก็เอาภาพมาซ้อนกัน เอาภาพใบไม้ที่ถ่ายมาซ้อนกับภาพถ่ายมือตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่ อ่า ใส่ ใส่โฮโลแกรมดิจิตอลลงไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เป็นโหลดแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวขอตัดแป๊บนึง โอเคครับ ภาพต่อมานะครับ background สีทองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ background เบอร์ อันนี้ก็มียอดโหลดใช้ได้นะครับ ยี่สิบหก โหลดนะครับ ยอดรวม สี่จุดศูนย์ห้า เหรียญ ภาพต่อมา background เบอร์ สีฟ้าน้ำเงิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็ถ่ายตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ใหม่ๆเลย มี ห้า โหลด ยอดรวม ศูนย์จุดหกศูนย์ เหรียญ ภาพต่อมา background เบอร์ ภาพเป็นริ้วๆ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สีม่วง สีชมพูนะครับ อันนี้ก็ทำง่ายๆ เพิ่มเมื่อ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปีนี้ ยอดรวมก็ สาม โหลด ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญ อันนี้ก็เป็นของวันในส่วนวันที่ สิบหก นะครับ ออกมาวันที่ สิบเจ็ด วันศุกร์นะครับ มี สาม โหลด Background นะครับ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ background สีดำนะครับ มีเทาๆนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเซตเดียวกับภาพที่ขายดีเทาดำเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นภาพที่ขายได้ไม่เยอะมากนะครับ ก็มี สามสิบสาม โหลดรวม รายได้รวมก็ แปดจุดหนึ่งสาม เหรียญนะครับ แล้วก็มี background pink gold สองโหลดในวันเดียวกัน แต่คนราคาที่ซื้อน่าจะคนละประเภทนะครับ เขาก็เลยแยกกันมา ภาพแรก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะ ภาพภาพล่างนี่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นภาพเดียวกัน วันต่อมาวันวันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า นี่เว้นว่างไปเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ไม่มีโหลดนะครับ ก็มาวันที่ ยี่สิบ วันจันทร์เลย มี สาม โหลด แล้วก็เป็นภาพเดิมๆเลย แต่อันนี้เป็น background ที่ขายดีเทาดำเหมือนกัน แต่เป็นอันดับสองนะครับ ไม่ใช่อันดับหนึ่ง แต่ภาพมันคล้ายกันนะครับ ก็มี สอง โหลดในวันเดียว อันนี้เป็นโหลดแรกก็ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับ ราคาสูงหน่อย แต่โหลดที่สอง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ คนละประเภทกัน ภาพต่อมาก็เป็นภาพน้ำส้มนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เห็นไหมครับว่าจะเป็นภาพเดิมๆที่จะช่วยขายในวันที่ยอดเงียบนะครับ วันต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันอังคารมีโหลดเดียวเลยนะครับ ก็น้ำส้มนะครับ เห็นไหม ภาพเหล่านี้แหละครับที่ที่ขายดีๆ มันจะช่วยเราในวันที่ยอดเราอาจจะฝืดๆนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ภาพต่อมาวันพุธมี สอง โหลดนะครับ ช่วงนี้ยอดน้อยจริงๆ ก็เป็นภาพ background เทาดำอันดับสองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เป็นภาพเหมือนภาพที่แล้ว อันนี้รวมแล้ว สองร้อยเก้าสิบเจ็ด โหลดนะครับ ขายได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดรวม หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองเจ็ด ก็โอเคนะ ก็เยอะนะ เมื่อกี้ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ลืม ลืม ลืมสรุปยอดให้ฟังนะครับ อันนี้ภาพทะเลนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อันนี้ถ่ายที่ท้ายเหมืองนะครับ อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงานะครับ ภาคใต้ อันนี้ก็เป็นภาพเดียวที่ขายดีที่สุด เป็นภาพน้ำทะเลภาพเดียวที่ขายขายดีนะฮะ มี สามสิบแปด ขายได้ สามสิบแปด ครั้งนะครับ ยอดรวม สิบสองจุดเจ็ดสี่ เหรียญนะครับ ภาพต่อมา เอ้ย วันต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มี สาม โหลดนะครับ มีเป็นภาพ Welcome Drink นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สมัย สมัยทำงานนะครับ ผมก็ย้ำ ย้ำทุกคลิป สมัยทำงานโรงแรมนะครับ ก็มีโอกาสได้ถ่าย ยอดรวม สามสิบสอง โหลดนะครับ เก้าจุดเจ็ดหก เหรียญ ภาพต่อมา Wooden Table อันนี้เป็นเซตเซตใหม่ๆของปีนี้นะครับ เริ่มขายได้แล้วนะครับผม อันนี้ Wooden Table แล้วก็ background จริงๆ มันก็เป็น background ทั่วไป แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะไปถ่ายแถวสวนผึ้งนะครับ มียอดโหลดรวม สอง โหลด ศูนย์จุดแปดห้า เหรียญนะครับ ก็เริ่มขายได้ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็ Wooden Table อันใหม่นะครับ แนวแบบต้นเหมือนต้นสนนะนะ อันนี้ก็เริ่มขายได้เหมือนกัน สอง โหลด นี่แถวบ้านนะครับ สอง โหลด ศูนย์จุดสองสี่ เหรียญ วันต่อมา ยี่สิบสี่ นะครับ วันสุดท้ายวันนี้ก็มีสองโหลดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เป็นโฮโลแกรมแนวดิจิตอลแนว เหมือนจะเป็นแนวเทรดหุ้นนะ ผมก็ถ่ายตัวเองทำอย่างนี้ ทำ background ให้มันมืดๆ ทำไฟให้มันมืดๆหน่อย แล้วก็ die cut นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาเอาโฮโลแกรมที่ทำไว้สำเร็จรูปออกมาแปะเลยนะครับ อาจจะมักง่ายนิดนึงนะครับ ก็มีสองโหลดแล้วนะครับ ศูนย์จุดสองแปด ภาพต่อมาเป็น background ที่ขายที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อ่าก็ประมาณนี้ช่วงนี้ผมก็ส่งกลับมาส่งภาพน้ำนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ใครตรวจช้าบ้างครับ อันนี้ช่วยมาแชร์กันด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้เขาตรวจช้าตรวจเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะแนะนำว่าเฮ้ยช่วงนี้พี่ถ่าย หมวดหมู่นี้ดิอะไรอย่างเงี้ยนะ เรามาแชร์กันกลุ่มกันอะไรเงี้ย ก็มี background blur นะ ผมก็ยังส่งแต่ว่าพยายาม ปรับปรุงดีไซน์ใหม่ๆบ้างนะครับ แล้วก็ภาพน้ำนะครับ ผมก็ถ่ายได้ประมาณนี้ แล้วก็มีแนว Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ นี้นี่ผมก็ทำไว้เนาะ ซื้อของมาทำเล่นๆ ก็ก็ไม่รู้ว่าทำมั่วๆ ไม่รู้ว่าจะขายทันหรือเปล่า เพราะว่าอัพช้าไปหน่อยนึงนะฮะ นี่ Happy New Year นะฮะ ก็ทำมั่วมั่วซั่วไปนะฮะ แล้วก็มี Wooden Table บ้างนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมีได้ได้มีมีโอกาสไปสวนผึ้งเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้ว ไปเก็บ Wooden มาถ่ายนี่อันนี้ผมชอบชอบนะ แต่ไม่รู้ขายได้ไหม นะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราจะมาปะติดปะต่อกัน เดี๋ยว Adobe นี่เดี๋ยวไว้อีก อี พี หนึ่งนะครับ อันนี้ อี พี หกหกเก้า นะครับ ยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ